Up อี ที ซี Channel สวัสดีครับ What? ฮะแน่ถ้าเป็นเสียงหล่อ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว อ่า การ์ดใหม่นะ มาแล้วมาแล้วการ์ดใหม่มาแล้ว นี่ อะไรวะ ตัวละครใหม่เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้า นี่ เขาบอกครั้งแรกด้วยนะ skill ใหม่ครั้งแรกด้วยนะ อะไรเนี่ย ย้ายแปดช่องหน้า ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีเธอข้างกาย เฮ้ย จริงดิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ อืม ไปดูความสามารถดีกว่า ดูความสามารถดีกว่าว่าความสามารถเป็นยังไง เขาบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จริงหรือ นี่ เมื่อเมื่อตกพื้นที่ของฉัน โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปยังพื้นที่แปดช่องหน้าทันที และเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในระยะไปยังพื้นที่ที่เลือก แม่งคุ้นๆว่ะ อ่ะ อันที่สองคือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉัน โอกาส เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บังคับย้าย ไปยังแลนด์มาร์คคันที่สุดของฉัน และกักขังฟองสบู่ นี่มันจี้คุ้นๆนี่หว่า เหมือนเอาความสามารถมายำอ่ะ อ่า ไอ้นี่นะ มันจะเป็นของเวล่าปลุก แน่ๆ แต่เวล่าปลุกหกช่องไง อ่า แล้วก็สึกก็เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะ ถ้าเป็นเวล่าปลุกนะ ส่วน อันนี้ได้เป็นไกด์วังใต้สมุทร เพราะว่าถ้าเด้งแล้วขัง ต้องเด้งนะ ก่อนถึงจะขัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค ถ้าเรามองกลับกันนะ น้องๆคนไหนมีเวล่าอยู่แล้ว เอาจี้ไกด์วังไว้ อ่า เอาจี้ไว้ ทุย เอาจี้ไกด์วังใต้สมุทรไปใส่ ก็เหมือนตัวนี้เลย อ่า หนึ่งนะ คือถ้าดูจริงๆอ่ะ มันมีแค่สองความสามารถเองนะ ไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ ถามว่าโหดไหม มันต้องมีไหม ไม่รู้อ่ะ มันมีแค่สองความสามารถเองอ่ะ อันนึงเด้ง อันนึงแปดแปดช่องหน้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ อ่ะ ไปดูเวลาปลุกอ่ะ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกช่องอ่ะ
ว้าว
และที่สำคัญมียกเว้นด้วย นี่ ยกเว้นค่าผ่านทางด้วย เออ แล้วได้กลับเมืองด้วย เหมือนตอไม้เลยอ่ะ อีกอันนึงเนี่ย มีแปลงร่างด้วย เมืองแพง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้โห ตายแล้วแล้วพอ รู้สึกว่าถ้าแปลงร่างแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิบสองช่องนะ เออโหดกว่าอีก ถ้าแปลงร่างเนี่ยมันจะไปสิบสองช่องนะไม่ใช่หกช่องนะถ้าแปลงร่างอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถามว่ามันต้องมีไหมอ่ะก็ดูเอาแล้วกันนะอ่ะดูเอาแล้วกันอ่ะเออลืมบอกลืมบอก มันมีรวมด้วยนะนี่ นี่มีเรือบังด้วยเฮ้ยใครตามหาก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับมีเรือบัง แล้วก็มีวัตถุดิบของอีเวนต์นะมีเขาคาซัต A บวกด้วย นะ ก็ รู้สึกว่า วิธีตามหานะครับวิธีตามหาคือ หานี่เลย กระทาเวทอ่าเกลด้าเนี่ยนะครับ แล้วก็โบของเกลด้าอ่า และ ปราสาทน้ำแข็งของเกลด้า อืม อย่างละสามก็จะแลก ไอเนี่ยเรียกอะไรเจ้าหญิงน้ำแข็งเนี่ย A บวกหนึ่ง หาสามอันก็แสดงว่าต้องหา ไอ A ธรรมดาเนี่ยอย่างละเก้าใบ ง่ายๆเลยอย่างละเก้าใบก็จะได้ A บวกมาสามอัน แต่ตัวนี้ เขาคาซัต A บวกเนี่ย ต้องสุ่มอย่างเดียวอ่า ไม่ง่ายแล้วชิบหาย บอกเลยว่าชิบหายไม่ง่ายแล้วฉันเลวเลย ต่อมาถ้าได้ไอ้นี่สองอันใช่ไหมปราสาทน้ำแข็งเนี่ยก็จะไปแลกแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต อือหือสุดฮิตจริงๆเฮ้ยแต่มองในแง่ดีเดี๋ยวมันก็ยังมีตัวน่าน่าเล่นนะอย่างเช่นไวท์มอร์กาน่าอย่างเงี้ยรีมัสอย่างเงี้ยอย่างดาลูเซียผมยังไม่มีนะก็น่าสนนะ ผมว่าไอ้สามตัวบนนะโอเค ไอ้สามตัวบนนะโอเคหรือจะเป็นตัวนี้ได้ลูก จี เอ็ม เนี่ยฮางูระเนี่ยก็ได้นะเออไม่ไม่ไม่ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะเอา แล้วก็อะไรเนี่ยห้าอันโบเกลด้า แลนยามณีเนาะโอเค ก็ไม่มีอะไรอะ เล่นรอบยังไม่ได้เล่นเลยดูดิ โอเค ก็ ก็จะประมาณนี้นะคลิปเนาะเออเฮ้ยยังไม่จบไอ้บ้า <laughs> เออจะรีบไปไหนโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้เป็นวิทยาทานเนาะถามว่า การ์ดเนี่ยผมอยากได้ไหมเอาตรงๆลึกๆเลยนะสารภาพเลยนะ เฉยๆเพราะว่าผมมีเวล่าแล้วไงแต่ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่มีเวล่านะแต่เผอิญว่ามีไกด์ อ่าอย่านึกไม่ออกว่าไกด์เป็นยังไง ประมาณว่าเรามีเวล่า แล้วมีแล้วมีไกด์แล้วอย่างเงี้ยอ่าโอเคก็ไม่ต้องไปทำมัน อีเวนต์อย่างเงี้ยอีเวนต์ชั้นเลวอย่าไม่ไม่ต้องไปทำมัน จะออกทำไมล่ะ เดี๋ยวให้ดู จำได้อยู่มั้งที่มันกลมๆอะไรน่ะไอ้ไกด์อะไรวะ ไอ้วังใต้สมุทรอ่ะ สำเนียงที่ไหนไม่รู้วางใกล้ใต้สมุทร ไหนเรา นี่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  หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เลย ไกด์วางใต้สมุทรถ้าเด้งนะขัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ไอตัวนู้นน่ะตัวละครตัวนั้นน่ะมัน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไง แล้วถ้าเราใส่อัญมณีไกด์เด้งอีกก็จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไป อย่างตัวนั้น เจ็ดสิบเจ็ด ก็เป็น แปดสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยอ่า ก็นั่นแหละถ้ามีเวล่าโปกกับไกด์ตัวนี้ก็จบแล้ว ก็ไม่ต้องไปหาก็ได้ ส่วน buff ของมันนะไอตัวใหม่เนี่ย buff ของมันนะครับอ่า buff ของมันก็จะเป็นเป็นจรวดเวล่า สร้างสามอาคารย้ายไปยังจุดที่ยืน ถ้าไม่ออกเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเลย ก็จะ combo แหละ ก็จะก็จะ combo อ่ะแต่ที่มันน่าเจ็บใจคือไอเด้งมาแปดช่องหน้าเนี่ยมันแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง ถ้ามัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเวล่าเออน่าคิดเนาะ เราสามารถพลิกแพลงได้อ่าเรามาเล่นแบบในตัวละครสายล้มใช่ไหมแล้วก็พลิกแพลงเล่นสายสายวิกได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราเด้งปุ๊บไปถ้าสร้างแลนด์มาร์คไปข้างหน้าก็ไปซื้อเมืองต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเออเข้าท่าเนาะเข้าท่าเข้าท่า โอเค เราก็จะมาทำการสุ่มเลย เราลากยาวมาตั้งเยอะแล้ว จะเข้าจี้มันทำไมวะ อ่าเรามีโอ้ต้องเคลียร์ช่องจี้ไอ้เคลียร์เคลียร์ช่องการ์ดนะ การ์ดมึงก็ยังไม่เปิดให้กูยังไม่ขยายให้กูเนาะ โอ้ยจะพอไหมเนี่ยดูโอ้ เอามาหลอกขายแล้วจีเอ็มเอ้ย โอเค จับไปเลยแพ็คแรกครับ อ่ามีเขาคาซัสด้วยนะ A บวกนะ ไปครับ อื้อหือ กูเบิดคำสีว่าวแล้ว โอ้ยเออนี่ยังมาหน่อย เหมือนภาพซ้ำอ่ะ อุตา กูจะตะเบงทำไมวะเจ็บคอชิบหายเลย โอ้โห น้องๆก็ดูแล้วกันนะพี่ไม่รู้พูดยังไงแล้วว่ะ หนึ่งพันผ่านไป <laughs> ไวเหมือนโกหก อ่ะ ผมให้สองพันแล้วกันเนาะเป็นยังไง อย่างน้อยมาอีเขาคาซัดโผล่มาสักใบหนึ่งอ่ะเออจะไม่ว่าเลยนะ ให้มันมีกำลังใจในการสุ่มหน่อย <laughs> โอ้ย ฉันเลว เฮ้ย โอเค ไปดูซิ โอ้ยปราสาทออกยากใช่ไหม อ่าเราแลกมาก่อนเราแลกมาก่อน อ่าได้ A บวกหนึ่งละใช่ไหม โอเค กูไม่ซื้อ inner มารัวๆโอเคเดี๋ยวผม ไปรวมก่อนเนาะไปรวมมันมาอัพก่อนมาอัพก่อนเดี๋ยวค่อยเจออีกทีหนึ่ง สิบใบ ห้าคู่ จัดไปนะครับโอเค ปาปาปาไปรวมกันเลย ว่าแล้ว โอ้โหแถวล่างไม่โผล่เลยว่ะ ดูไว้นะ เปลืองทองเปลืองเพชรนะ ฉันเลวอ่ะ โอเค อ่าเราไปเปิดแพ็คแถมดูนะ อ๋อ เอานะครับ ไป คาถา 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 คาถายัง คาถา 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 แล้วก็คาถา เออยังดีปราสาทมาก็ยังดีกูจะเป็นปราสาทอยู่แล้วเออปราสาทกูจะแดกแล้วตอนเนี้ย มาอีกมาสิเออ ปราสาทกูจะแดกแล้วเนี่ยอย่าเป็นแรกใช่นะ แรกแล้วหายนะ โอเค ไอเนี้ยไข่สามใบ ไอเนี้ยเยอะเลยล่ะ โอ้ยกู ไปไปต่อกันนะ ไป กุ้มใจเท่านั้นแหละ สุ่มต่อดีกว่า เฮ้ยแม่ทำไมมันช่างคุ้มอย่างนี้วะเฮ้ยโคตรคุ้มเลยอะ เฮ้ยโอ้โหโคตรดวงดีเลยอะ โอ้โหสุดๆเลยว่ะปิดไม่โคตรง่ายเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม่เกลือนะไม่เกลือนะ โอ้โหสุดยอดอะ <laughs> เหี้ยสุ่มจนกูบ้าไปแล้วอ่ะ หมดเท่าไหร่วะเนี่ยสามพันแล้วใช่ไหม เฮ้ย เออสามพันดิสามพันแล้วแต่มันตอนมีสามหมื่น พอแล้วพอแล้วเหี้ยไหลลงน้ำแล้ว อืม อ้าวอันนี้ เฮ้ยปิดไป อ่ะแลกมา อืมก็ พูดง่ายขาดปราสาทอีกใบหนึ่งเนาะก็จะได้ A บวกเจ้าหญิงน้ำแข็งครบ แต่เขาคาซัดไม่โผล่เลยว่ะ โอ้ย อืม ไอ้เขาเอ้ย มึงอยู่ไหนวะ ตามหามึงเนี่ยแล้วไม่ตั้งสามใบอ่ะดูดิสามพันแม่งสักใบยังมันยังไม่โผล่เลย แล้วมึงคิดว่า ผู้เล่นใหม่เขาจะอยากได้อยากจะหาไหมอ่ะ มึงจะยากไปไหนวะ skill มันก็ไม่ได้โหดหาเหวเลยเลย บ้า โอ้ ได้มานั่งบ่นไอ้เวรเอ้ย เราค้างเตยอีกใบหนึ่งนะเดี๋ยวให้ไปนั่งด้วยกันอ่ะเราเราเราไปสุ่มต่อ แม่งหลอกเดิมฉันเร็ว มึงดูหนักกว่าเดิมอีก ประสาทมาครบแล้วกูเนี่ยประสาทจะแดกแล้ว ประสาทใช่ประสาทกูเนี่ยประสาทแล้ว เกินพันแล้วเกินพันแล้ว เอ้ย มาหนึ่งแล้วว่า มันต้องต่อเนื่องเว้ย อ้าวเต็มแล้วอีเวน ฮู้ เฮ้ย แรกดิ ปั๊บ อ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้กู เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อ๋อ เปล่านึกว่านึกว่านึกว่าผมแลกผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ผิดเนาะอ๋อผิดดิ ผิดดิ ไม่ได้ผิดหรอกคือมันเต็มไงใช่ปะ เราหมดไปสี่พันหกแล้ว แม่ง หมดเกือบห้าพันไอ้เขาแม่งมาอันเดียว เวนเฮ้ย แม่งเดือดแล้วกูเดือดแล้ว มันจะเริ่มอุ่นๆแล้วหัวกูเนี่ย แม่งไม่มาเลยเว้ยดูดิอ่ะอ่ะดูดิ ไม่มาเลยเว้ย โอ้ย มีครั้งไหนบ้างวะ ไม่ใช่ นี่ไงกูบอกแล้วนี่ไง ครบแล้วบอกแล้วมันครบแล้ว เถียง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 ใครเถียงวะ โอเคเท่ากับไอเนี่ยครบแล้ว ไอเนี่ยครบแล้วขาดไอเขาบ้าไอไอเขาบ้าเนี่ย เออ นะไอเขาบ้าเนี่ยอีกสองอัน ก็แสดงว่าอันนี้ก็แลกได้เลยดิใช่ไหมอันนี้แลกได้เลย มันเต็มมั้ยนี่ใช่ไหม ไม่โชว์โง่ใช่ไหม เอาดาร์กเรียซูเอ้ยดาร์กลูเซียมา มาเลย ว่าแล้ว โอเค ขาดเขาคาซักอีกสองใบ กูต้องไปขายอีกแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงอะผมมาเฮียสองใบเลย อื้อหือ อื้อหือ เพชรนี่มันไหลเป็นน้ำจริงเนาะ สุ่มโคตรมันเลยอะตอนหาร้องไห้ โอ้อะไรวะ ไม่ไหววะ พักแป๊บหนึ่ง พักหายใจแป๊บหนึ่งนะ ไป ไอโมไอโม แล้วอ่ะ จะถึงหมื่นจริงๆเหรอการ์ดอย่างเงี้ย เออ ถามใจนะถามใจตัวเองดูเนาะ ว่าการ์ดอย่างเงี้ยความสามารถอย่างเงี้ยแม่งถึงหมื่นเหรอวะ โอ้ย เงียบ อือหือ เออไป อื้อหือแม่งไม่แตกต่างกัน อื้อหือแม่งมารัวๆอื้อหือ <laughs> ดูเอานะครับดูเอา จะแปดพันแล้วนะ แปดพันแล้ว อืมมาอีกตัวแล้วไอ้เขา เฮ้ย ก็ไม่รู้แลกมาทำไมอ่ะ กูแลกมาเอาไปทำอะไรได้วะ ขายดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวดูดิ หรือว่าเรามองตกหล่นอะไรไปวะ ทำอะไรไม่ได้ไอ้นี่ยังได้ไอ้อัญมณียังได้เลยเนี่ย แลกอัญมณีดีกว่า ขอคุ้มเต่าได้ไหม โอ้นึกว่าคุ้มเต่า โอ้ยตายแล้ว แล้วเนี่ย ดาลูเซียโอโลโลเวน โกลเด้น อีดำ โกลเด้นชีวิตกูเนี่ยเจออย่างนี้แหละ โอเค เขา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 ลงมาแล้วเขาอ่ะใบเดียว โอ้ยตายตาย ใหม่แล้ว ว่าเอามันแลกอัญมณียังดีสักกว่าอีกฮะ ประสาทแม่งแลกการ์ดส้นตีนอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ย โอ้โหดูดิ อือหือ โอ้ โอเค จัดเลย ไอเนี่ยมายังดีนะไปแลกอัญมณีได้เผื่อมันมีคุมตรงคุมเต๋าอะไรอย่างเงี้ย มาเลยประสาทกูเนี่ยประสาทเลยเนี่ย ต้องหมื่นหนึ่งอ่ะอืมเนี่ยเนี่ยหรือหกร้อยเนี่ยก็หมื่นเลยเนี่ย โอ้ย อีกสองร้อยก็หมื่นแล้ว มึงคิดเอาเด็กการ์ดอย่างเงี้ยหมื่นหนึ่งอ่ะมึงคิดเอาแล้วกันนะ โอ้โหหมื่นไปแล้วเอาเต็มซะก่อนโอ้ย โอ้ย อืม อืม ไม่แตกต่างกู อืมอืม อืมอืม โอ้ย อีเกลด้าเอ้ย อีเกลด้า โอ้โห ไม่แตกต่างเลยพระกู หมื่นกว่าแล้ว เอ้ย โอ้ย กว่าจะมา ว่าโถ เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าทำไมกูไม่ดีใจเลยวะ กูปิดเว้นเนี่ย เหมือนแบบไม่ดีใจเลยอ่ะ โอ้ กูเบิดคำซีว่าวแล้ว ก็เป็นอันว่าปิดไว้แล้วนะครับ ก็ น้องๆหมดไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ก็ เห็นสภาพผมนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ย หมื่นกว่าเท่าไหร่หมื่นหกร้อยใช่ไหม โอ้ อืม โอ้ หมื่นกว่า เออได้คุมเต๋าเนี่ยที่ที่ตามหาคือเนี่ยแหละ เออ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  โอเคสุดท้ายพอดี อืมก็ทำการอัพเลย ไปมึงไปเลยมึงอะ เยอะชิบหายโอ้ยเทอร่ามึง ไป โอเคต่อมาก็ นี่ดีกว่า เอ้ยเอ้ยครบแล้วเอาใหม่ ท่านี้เต็มไหม อันนี้ไม่เต็มอันนี้ไป มึงหนึ่งจุดห้าให้กูอีกวู้ ปาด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  โอ้ย ไป โอเคครับก็ เป็นอันว่าอัพเต็มแล้วนะ บัฟของเขาก็คือจะเป็นไกด์วังใต้สมุทรเอ้ยพูดผิด บัฟก็จะเป็นแปนจรดเวล่านะครับก็คือนึกภาพง่ายๆเลยก็คือเมื่อสร้างสามอาคารนะครับโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ยืนทำให้แสดงผล เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เออและอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อตกเมืองตัวเองนะครับก็ได้รับ Marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะครับโอเค ก็ น้องๆทุกคนขอให้โชคดีนะครับขอให้ปิดกันน้อยๆโดนกันน้อยๆอย่าเหมือนพี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำตาจะซึมๆหน่อยๆนะครับ พี่รู้ว่าตอนเนี้ย น้องๆคนผสมหน้าพี่อยู่อะ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะว่า skill มันจะดีหรือไม่ดียังไงนะครับอ่ามันเหมาะสไตล์ไหนได้บ้างนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย